เดี๋ยวจอดดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่นะครับท่านผู้ชมก็นักท่องเที่ยวก็มานั่งกันเยอะเหมือนกันนี่นา เออ
พอออกมาข้างนอกบ้านปุ๊บนะอ่าออกมาข้างนอกนะง่วงนอน รู้สึกว่าง่วงนอนเลย <laughs> เออ
โหคนยังนักอยู่รู้นี่
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ไป โอเคบอเจจะครับไปตรงปากทางพัทยาเหนือแล้วก็เข้าไปตรงชายหาดพัทยาเหนือนะครับ เลาะไปตามชายหาด ในเมืองพัทยา ตรงนี้ก็ปากทางพัทยาใต้นะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาทางพัทยาใต้ครับ ช่วงนี้หลังจากอ่าบ่าวแจ็คไปเที่ยวเกาะล้านเนาะไปทริปเกาะล้านคนเดียวนะครับก็อยู่บ้านยาวเลยนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเพิ่งจะออกนอกบ้านคืนนี้แหละครับ ก็อยู่บ้านนานๆมันก็ เบื่อเนาะมันอยากจะขับรถอ่ะ อยากจะขับรถเล่น ตอนนี้บรรยากาศอ่าถนนบนถนนนี่ก็รถเริ่มน้อยลงแล้วนะครับเพราะว่ามันอ่าสามทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะพัทยาครับ ตรงข้างหน้าไฟแดงนี่ก็พัทยากลางนะครับ เดี๋ยวบอแจ็คไปเข้าพัทยาเหนือนะครับ รถไฟไม่มีด้วยนะไฟท้ายอ่ะขับออกมาก็พุ่งมาเลยระวังนะระวังนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ขับรถก็ต้องมีความ safety กันเนาะรวมทั้งเบาแจ็คด้วยบอกตัวเองด้วยนะครับการขับรถให้มันอ่าให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ครับเดี๋ยวเบาแจ็คก็เข้าตรงเนี้ยนะครับปากทางพัทยาเหนือนะครับ ยังไงแล้วก็ขอกำลังอกกำลังใจเนาะ กดติดตามเบาแจ็คเทรนเนอร์ครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ นี่ถนนถนนเกือบโล่งนะครับ ชายหาดตอนนี้ไม่รู้เป็นไงแต่บาร์เบียร์นี่ตอนนี้เขาให้เปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขับรถให้มันหายหายหายอยาก ให้มันหายอยากแล้วก็เดี๋ยวค่อยอ่า ค่อยกลับบ้าน อืมตรงนี้เขามีด่านนี่ว่า เขามีด่านตรวจนะครับ ตอนนี้เราก็ลงชายหาดนะครับท่านผู้ชม ชายหาดพัทยาเหนือ กับบรรยากาศอากาศอุ่นๆจุยลุย บ่เย็นสักเท่าใดนะครับอากาศนะครับ อืม ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่อยู่นะครับ อืม เดี๋ยวจอดดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่นะครับท่านผู้ชมก็นักท่องเที่ยวก็มานั่งกันเยอะเหมือนกันนี่นา เออ ไม่ได้ออกตอนกลางคืนมานานอย่างเงี้ยจอมเทียนก็ประมาณแบบบ่าวแจ็คว่านะ ก็โอเคอ่ะ อืมบาร์ร้านอาหารเขาก็เปิดกันนี่หว่า <laughs> เออ เดี๋ยวจอดแป๊บหนึ่ง จอดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง บรรยากาศ โอ้โห นี่ไงกับบรรยากาศ โอเคพอถอดหมวกพอพอถอดหมวกแล้วนะก็เย็นนะครับ <laughs> นึกว่ามันจะร้อนที่ไหนได้ก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ดูบรรยากาศของ คนมานั่งเที่ยวเนาะ โอเคเดี๋ยวขับรถไปอีกนะขับรถไปเรื่อยๆพอออกมาข้างนอกบ้านปุ๊บนะอ่าออกมาข้างนอกนะง่วงนอน รู้สึกว่าง่วงนอนเลย <laughs> เออ
โอเคขับรถไปต่อรถไปต่อ ตรงนี้ก็คืออ่าชายหาดพัทยาเหนือนะครับท่านผู้ชม อืม ไม่อยากอยู่นาน อยู่นานเดี๋ยว เราไม่ได้เอาใส่แมสนะเนาะแต่แมสเราจะเอามาด้วยนะ ก็ คืออย่าอยู่นานแล้วกันนะเพราะคนเยอะ
ก็ตลอดแนวเลยนะครับชายหาดนะครับท่านผู้ชม
ถือว่าน่าเที่ยวกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้มันแบบมืดๆเนาะตรงชายหาดแล้วก็มันก็มันไม่น่านั่งไม่มันน่ากลัว แต่ตอนนี้นะมันไม่น่ากลัวแล้วมันก็สนุก มันดูแล้วก็สบายหูสบายตาเพราะว่ามันมันมันสว่างไปเกือบทั่วชายหาดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมี ไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงชายหาด เดี๋ยวขับไปพัทยาใต้เนาะตรงนี้ก็คือโซน
ครับก็โซนตรงนี้ก็คือโซนชายหาดพัทยากลางนะครับท่านผู้ชมกับบรรยากาศมืดๆเนาะช่วงห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ สถานีตำรวจก็อยู่ข้างหน้านี้เองนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับติดชายหาดนะครับใกล้ๆชายหาดนั่นแหละครับ เวลาตอนนี้ตอนที่เบาแจ็คครับอยู่นี่นะครับใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ บาร์เบิงบาเบียก็ทยอยทยอยกันปิดแล้วนะครับสำหรับตลอดแนวชายหาดนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่นะครับ ก็เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับแต่ไม่ได้เสียงดังนะครับท่านผู้ชมก็พูดกันอ่าพูดคุยกันตามภาษาเนาะก็เห็นแล้วก็สนุกสนุกตามเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเบาเจ๊กก็จะขับรถตรงไปที่อ่า Walking Street นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าอ่า Walking Street อ่าจะปิดหรือยัง แต่เบาเจ๊กคงจะบ่เข้าไปนะครับ เพราะว่าอ่า อาจจะมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาข้างในเยอะอะครับ เดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแวะจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดินดูแป๊บหนึ่งเนอะ นู่น เดี๋ยวถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อนเดี๋ยวเดินชายหาดเพื่อนจะสะดุ้งเอาว่าใส่หมวกกันน็อกมา เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ อันนี้เที่ยงคืนแล้วนะเที่ยงคืนโอ้โหดูบรรยากาศคนนั่งกันดิ เนี่ย โอ้โห เสื่อพวกนี้บางทีนะก็จะอ่าเป็นที่ให้เช่านะครับจะมีคนทำเสื่อให้เช่า ใครไม่ได้เอาเสื่อมาก็เช่าเสื่อมานั่งกันนะครับ นี่ครับ โอ้โหตรงนั้นก็คือแหลมบาลีไฮป้ายใหญ่ๆตรงนู้นพัทยานะครับป้ายยักษ์นะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงคืนเมืองพัทยาชายหาดพัทยานะครับ เออ ก็โอเคเนาะ ปะไปต่อขับรถไปต่อ ขับรถไปต่อตอนนี้ก็คงใน Walking Street ก็คงปิดแล้วเนาะเพราะว่ามันเที่ยงคืนเขาให้ปิด กี่ทุ่มกี่เที่ยงคืนว่าตีหนึ่งก็ไม่รู้ ไม่ได้เที่ยวแบบนี้นานก็เลยไม่รู้ว่าเขาปิดกัน กี่โมง เที่ยงคืนว่า ตีหนึ่งก็ไม่รู้ ขับรถต่อขับรถต่อขับรถต่อลุยในพัทยานี่แหละ ช่วงนี้ไม่ต้องไปไหนขับรถทำคลิปที่พัทยานี่แหละเนาะ
ตรงแถวโซนพัทยาใต้จะแลดูว่าคึกคักหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวอะ Walking Street อยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม อ่า ก็ คึกคืนนะครับ แสงเซิงแสงสีอะไรนี่เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมา เริ่มมาอยู่สภาพ อ่า เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ยังบ่เต็มที่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือปากทางเข้า Walking Street นะครับ แหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับท่านผู้ชม ก็ยังมีรถติดกันหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า อ่า น่าเห็นปะ แต่ข้างในนั้นก็เริ่มทยอยกันปิดแล้วนะครับ Walking Street นะครับ
มั่วมั่ว
ณ ตอนนี้นะครับ อ่า เท่าที่เห็นนะครับ เบาเจ๊ก็ดูนะว่านักท่องเที่ยวอ่ะ ต่างชาติอ่ะ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่สมัยก่อนนะตรงนี้นะครับ คนนี่นะเดินเพ่นพ่านกันเต็มถนนเนี่ยนะครับ
ที่พวกมันไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน เว้นบางตัว จะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าคนเดินกันเต็ม
ครับ มาถึงที่ Walking Street นี้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เบาแจ๊กก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม มาเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปไบเกอร์ตลอนไปทั่วมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนักๆทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้บ่าวแจ็คนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามีอะไรอย่างคอยติดตามนะครับ